ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมอิ่ม นะครับนี่แม่ครัว เดี๋ยวให้ดูแม่ครัวนั่งทานข้าวอยู่เจ้าของสวน นี่ครับ แม่เต้าพร นี่นะครับนี่เจ้าเจ้าของสวนตรงนั้นครับเนี่ยนะครับทานข้าว วันนี้มีมีมีสสตอด้วยนะครับผม ก็บรรยากาศปู วันนี้พักพักนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็ ไปนู่นอีกนะครับไปข้างบนอีก จะดูดูก่อนนะครับในช่วงพักในนี้พม่าแล้วนะครับผม <laughs> นี่นะครับ มือเครื่องมือเครื่อง
มัดแดงแล้ว
นะครับนี่น้องเจ้าบอยนะครับ
อ่า
นี่นะครับผม เคยมีก็ดีมากๆ โอ้ยมือ
ตามได้หมดเลยนะ
มือสั่นเลย
มี
อันนี้ใบตองลายไหมครับเนี่ยนี่เห็นมันลายลาย ต้นใหญ่นะครับเนี่ยพันอะไรนะทำแก้วสอง
อ่า
นี่ยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกเยอะ
ไม่ได้เราพูดนะ
คนที่เดินผมดกๆอยู่เสื้อสีฟ้านู่นเป็นผู้ช่วยเหตุนะครับผม <laughs> ตาเล็กไปเอาน้ำมันเพิ่มนะน้ำมันเราใช้ เยอะนะครับวันนี้เพราะว่าหกเครื่อง นี่บรรยากาศขนำครับตอนเที่ยงๆนะครับผมนี่เดี๋ยวต้มกาแฟอะไรกินกัน ตัวฉันมีกระน้ำหนึ่งใบนะครับบรรยากาศวิถีชีวิตชาวสวนนะครับผม นี่นะครับ ก็เมื่อกี้ ให้ อาหลวง ถือโทรศัพท์ไว้นะครับถือกล้องไว้ผมไปล้างหน้า ครับนี่เห็นไหมครับรก นะครับปีหนึ่งก็ ประมาณสองครั้งนะครับในการตัดหญ้านะครับในในสวนสวนยาง นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อยกว่าต้นรู้สึกว่านะครับรู้สึกว่า เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนี่ ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่คลุย หมู่สี่หมู่สี่
ให้ ให้ให้ผู้ใหญ่หมู่สี่กดไลค์มาให้ทีครับ
งี้ ครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปส่งแล้วน่าจะได้เลิฟครับผม <laughs> กาแฟอันนี้เราใช้ แก้วนะครับแก้วกระดาษ ว่าจะไปตัดไม้ไผ่นี่มันก็ตัดไม่ได้มัน บรรยากาศด้านล่าง นี่เป็นขนำของตานะครับนี่ นะครับเมื่อก่อนแกเพื่อชีวิตนะครับแกเป็นนายหนังตะลุง นะครับเก่านะครับ เห็นอาหลวงว่าจะปฏิรูปใหม่อยู่นะครับนี่บรรยากาศของถ้ำแก้วนะครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นถ้ำนะครับ นะครับด้านด้านบนก็จะเป็นภูเขานะครับ พื้นที่ภูเขา ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม นะครับก็วิถีชีวิตชาวสวนก็อยากจะให้ดูอย่างนี้เมื่อเมื่อกี้พักทานข้าวนะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่า ถ่ายให้ดูแล้วรู้สึกเขินๆนะครับกินไม่เต็มที่ ชงกาแฟนะครับบรรยากาศกาแฟ บ้านสวน อันนี้ขันรับมีดนะครับเนี่ยรับมีดตัดยาง มีหินมีอะไรนะครับเนี่ยนี่ผ่านศึกมาเยอะแล้วครับเนี่ย นะครับ ฝนก็ลั่น ฟ้าก็ร้อง
เรียกไปตีได้เนาะ
โอเคนะครับผม อ่า บรรยากาศกินข้าว ที่ร่มเยอะแยะนะครับไม่ไม่ยอมนั่งไปนั่งที่แดด <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หนึ่งสองสามเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยศึกษาก่อนนะครับตัดต่อมี เอฟ ซี เอ่อ ให้ข้อมูลมานะครับว่าเดี๋ยว ให้พยายามตัดต่อวิดีโอนะครับแต่ว่านี่ลงสั้นๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม